สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ พามาชม พระปิดตาหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นพิมพ์พุงป่องเล็ก อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ปกติแล้วจะมีการสร้างอยู่สองเนื้อคือเนื้อผงคุกรักกับเนื้อตะกั่ว ส่วนเนื้อผงคุกรักนั้น <coughs> ก็ว่าหายากแล้ว ส่วนเนื้อตะกั่ว นั้น ก็ว่าหายากเหมือนกัน ตามประวัติแล้วท่านบอกว่า ท่านสร้าง เพื่อ เป็น แจกในงาน ของ งานศพของมารดาของท่านเอง นะครับ ซึ่ง เล่ากันว่ามีจำนวนน้อยมาก ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน โดยปกติแล้ว เนื้อที่เป็น เนื้อผงคุกรัก ก็ว่าหายาก ซึ่งเป็นพิมพ์เดียวกันกับพิมพ์ เนื้อตะกั่วนะครับ ซึ่งสนนราคาอาจจะแพงมาก ส่วนองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่ว ซึ่งตามประวัติก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่ามัน ท่านได้สร้างแล้วก็แจกในงาน เผาศพของมารดาของท่านเองในปีพ.ศ. 2463 โดยประมาณนั้น ลองมาชมดูกันนะครับว่าองค์นี้ เรียกว่าพิมพ์พุงป่องเล็ก นะครับ จะเห็นว่ามีแขนแล้วก็มี สองแขนยกขึ้นมาแล้วก็ ปิด ตา แล้วก็ตรงนี้ จะมี พุงป่องเรียกว่าป่องเล็ก ใต้ฐานนี้ จะมีคล้ายๆดอกบัวนะครับ เป็นฐานบัวนะครับเล็กๆซึ่ง <coughs> ในของเก๊ อันนี้ผมไม่ทราบไม่น่าจะมีนะ เพราะว่าอันนี้เขาก็บอกว่าหายาก อันนี้ผมก็เก็บมานานแล้ว แล้วก็ อันนี้ก็เก่าพอสมควรแล้วจะขึ้น สนิมขาวอมเหลืองแล้ว อันนี้อมเหลืองแล้วนะครับดู ด้านหลังด้วย อันนี้ ขึ้นสนิมแล้ว สนิมขาวอมเหลืองแล้วนะครับ ซึ่งก็เก่าพอสมควร เพราะว่า ถ้าไม่เก่าจริงก็คงไม่ขึ้น สนิม ส่องดูชัดๆนะครับ เนี่ย เขาเรียกว่าไขขาวอมเหลืองนะครับ ซึ่งตะกั่วใหม่ไม่สามารถทำได้ ดู ทีนี้สอง ดูด้านหน้านะ ซึ่งตำหนิในพิมพ์ก็ครบ ชัดเจน เหมือน เพราะว่าใช้พิมพ์เดียวกันกับพิมพ์ ที่เป็นเนื้อผงคุกรักนะครับ ส่วนองค์นี้ผมเก็บมานานแล้วก็ เอามาให้ชม ส่วนใครจะบอกว่ายังไงก็ แล้วแต่นะ เพราะว่าความหายากนี่ ไม่ต้องพูดถึงเลยยิ่ง พิมพ์พระปิดตาหลวงปู่ศุขนี่เป็นสิ่งที่หายากมาก อันนี้เป็นสนิม ไขขาวอมเหลือง ขึ้นเกาะเต็มไปหมดแล้ว อันนี้มีอย่างเดียวก็คือต้องเก็บ นำไปเลี่ยมเก็บนะครับ เพราะว่าตอนที่ได้มานี่ ก็ได้มาสภาพนี้ไม่ได้ มีการเลี่ยมการอะไร ซึ่งเจ้าของเดิมเขาอาจจะไม่รู้ว่าเป็นพระอะไร ก็ได้ครับ การได้มามันก็ต้องศึกษาหาความรู้ เพราะว่ากว่าจะได้มาแต่ละอย่างนี่เป็น สิ่งที่ยากเย็นแสนเข็ญ สำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นก็อาจจะได้มาง่ายๆ เพียงแค่ มีเงิน แค่นั้น ส่วนผม ก็ มีบ้างไม่มีบ้างก็หามาได้ก็แล้วกัน ก็ สรุปไว้ก็ พิมพ์นี้สรุปก็คือมีการสร้างแน่นอนพอไปศึกษาตามประวัติแล้ว คือมีการสร้าง อย่างแน่นอนครับ ซึ่งเป็นที่ยอมรับ เนี่ยก็มีอยู่ในหนังสือ มาตรฐานพระเครื่อง ส่วนผมก็โอเค ก็ขอจบ ในการ บรรยายแล้วก็ดู ส่วนตำหนิในพิมพ์ก็ตามภาพเลยนะครับที่ ก็เหมือนกันกับ เนื้อผงคุกรักทุกประการเลยครับ สวัสดีครับ